ตอบคำถามนี้นะคะ ถ้าชั้น 1 เบี้ยเท่าไหร่ครับสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะเช็คเบี้ยประกันของรถยนต์ที่เป็นประเภทหนึ่งนะคะครูเอ๋ต้องให้เพื่อนๆเนี่ยส่งหน้าสำเนาเล่ม และหน้าประกันภัยเดิมค่ะ ส่งมาให้ครูเอ๋ดูเพื่ออะไรเพื่อที่เวลาโค้ดเบี้ยประกันค่ะ ชั้น1เนี่ยเราจะต้องโค้ดให้ตรงกับรุ่นย่อยของลูกค้ามากที่สุด เพราะว่ารุ่นย่อยที่ต่างกันนะคะจะมีทุนประกันที่ต่างกันเป็นหลักแสน ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของลูกค้านะคะ ส่งเอกสารมาให้ครบครูเอ๋จะช่วยดูให้และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่ากรมธรรม์เดิมของเราเนี่ยคุ้มครองดีอยู่แล้ว และเบี้ยประกันก็ถูกมากอยู่แล้ว เพราะว่าชั้น1เนี่ยถ้าเราทำกับเขามานานๆค่ะ เราจะมีส่วนลดประวัติดี ในแต่ละปีอะค่ะ เราจะได้เพิ่ม 10% 10% 10% ซึ่งสูงสุดเนี่ยถึง 50% เลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ประกันชั้น1อยู่ ความคุ้มครองดีอยู่แล้ว และเบี้ยประกันมีส่วนลดประวัติดีเยอะมากๆอยู่แล้วครูเอกอาจจะแนะนำให้ต่อกับที่เดิมได้เลยนะคะ ดังนั้นอยากรู้เบี้ยประกันชั้น1ส่งเอกสารมาเดี๋ยวครูเอกช่วยดูให้ค่ะ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล